เรียกได้ว่าเป็นศิลปินเดี่ยวอย่างเต็มตัวแล้วล่ะค่ะสำหรับลิซ่า ลลิษามโนบาล ที่ล่าสุดวันที่ 28 กันยายนที่ผ่านมา ก็ทำเอาแฟนๆกรี๊ดกราดตื่นเต้นกันยกใหญ่ เมื่อเธอได้เป็นศิลปินหลักขึ้นแสดงบนเวที Global Citizen Festival โดยลิซ่าได้นำเพลงเก่าสุดฮิตอย่างเพลง Money และเพลงใหม่ล่าสุดของเธออย่างเพลง Rockstar และ New Woman มาแสดงด้วย รวมถึงเซอร์ไพรส์ด้วยเพลงที่ยังไม่ทันได้ปล่อยตัวอย่าง Moonlit Floor ที่จะปล่อยอย่างเป็นทางการในวันที่ 3 ตุลาคมนี้ค่ะ งานนี้แฟนๆ แอบจับสังเกตว่าเนื้อเพลงบางท่อนนั้นสื่อชัดไปถึงเฟรเดอริก อาร์โนล หนุ่มคนรู้ใจของลิซ่าหรือเปล่า เพราะในเพลง Moonlit Floor ที่ดัดแปลงจากเพลง Kiss Me ของ Sixpence None the Richer เนื้อเพลงทำเอาแฟนๆ กรี๊ดให้กับความคลั่งรักของลิซ่ากันยกใหญ่เลยล่ะค่ะ ที่มีความหมายถึงตัวเฟรเดอริกชัดเจน และก็มีท่อนเพลงบางท่อนที่สื่อถึงความโรแมนติก โดยแปลเป็นไทยว่าหนุ่มฝรั่งเศสตาสีเขียวทำเอาฉันทำตัวไม่ถูก และท่อนที่ว่าสำเนียงนั้นของริมฝีปากของคุณ นอกจากนั้นก็ยังมีท่อนที่บอกว่าจูบฉันภายใต้แสงพลบค่ำของปารีส
Green eyed French boy got me tripping on that accent on your lips. How your tongue do all those tricks? How you know just better kiss me under the Paris twilight.
งานนี้ชัดยิ่งกว่าชัดค่ะ เพราะทุกคนก็ต่างพุ่งเป้าไปที่เฟรเดอริก อาร์โนล ที่เป็นคนฝรั่งเศสและมีตาสีเขียวในบางรูปภาพ พร้อมกับแซวว่าเป็นการคอนเฟิร์มรักเปิดตัวแฟนแบบเป็นในๆแล้วหรือเปล่า ทั้งนี้ทั้งนั้นความสัมพันธ์ของลิซ่าและเฟรเดอริกนั้นก็มีข่าวลือมาสักพักแล้วนะคะว่าลิซ่ากำลังคบหาดูใจกับเฟรเดอริก อาร์โนล ทายาทมหาเศรษฐีเครือ LVMH ที่มักจะเห็นทั้งคู่อยู่ด้วยกันบ่อยครั้ง แต่ต่างฝ่ายก็ไม่เคยออกมายืนยันความสัมพันธ์แต่อย่างใดนะคะ ณ จุดๆนี้ก็ต้องรอให้เจ้าตัวออกมาคอนเฟิร์มเองดีกว่าค่ะ